สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องต้นไม้ที่หลาย ๆ บ้านน่าจะคุ้นเคยกันดี ต้นโป๊ยเซียนนะครับ
อ๋อค่ะ โป๊ยเซียนใช่เลยค่ะ
คือไม่ใช่แค่ไม้ประดับสวย ๆ ธรรมดานะครับ แต่แบบมีเรื่องความเชื่อเก่าแก่ซ่อนอยู่
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีแง่มุมทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจมาก ๆ ด้วย จากข้อมูลที่เราหามาก็จะมาลองดูกันครับว่าทำไมถึงกลายเป็นไม้มงคล แล้วก็มีที่มายังไง วิทยาศาสตร์มองเรื่องนี้แบบไหนบ้าง
ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะคะ ที่พืชชนิดเดียวเนี่ยสามารถเชื่อมโยงได้ทั้งเรื่องความเชื่อ โชคลาภแล้วก็ไปถึงข้อเท็จจริงทางพฤกษศาสตร์ หรืองานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าข้อมูลเหล่านี้บอกอะไรเราได้บ้าง
เริ่มกันที่ชื่อก่อนเลยไหมครับโป๊ยเซียนนี่ผมเข้าใจว่ามาจากภาษาจีน
ใช่ค่ะ มาจากจีนแต้จิ๋ว
อ่า ครับ โปรยก็คือ 8 ใช่ไหมครับ
ค่ะ 8
และเซียนก็คือเทพเซียน
ถูกต้องค่ะ รวมกันก็คือเทพเจ้า 8 องค์ตามความเชื่อของจีนเขาเลย
ซึ่งก็จะเชื่อกันว่านำความโชคดีมาให้ โดยเฉพาะอันนี้ได้ยินบ่อย ถ้าออกดอก 8 ดอกพอดี
ใช่ค่ะ ถ้า 8 ดอกพร้อมกันเป๊ะๆนี่ ถือเป็นลางดีมากๆ เรื่องความร่ำรวยเลยค่ะ
โห ขนาดนั้นเลยนะครับ
ค่ะ แล้วความเชื่อเนี่ยมันก็ไม่ได้ลอยๆนะคะ มันอาจจะเชื่อมโยงกับลักษณะของต้นไม้เองด้วย ชื่อวิทยาศาสตร์เขาคือยูโฟเบียมิลินะคะ จริง ๆ มาไกลจากมาดากัสการ์เลย
โอ้โห มาดากัสการ์
ค่ะ แต่ว่าเขาปรับตัวเก่ง แล้วก็จุดเด่นคือ
อืม
ออกดอกง่าย ดอกดก ทนทานมาก
อ่าฮะ
ไอความที่เห็นดอกง่ายเห็นดอกเยอะนี่แหละค่ะ อาจจะทำให้คนเชื่อมโยงกับเรื่องโชคลาภการเงินค้าขายรุ่งเรืองได้ง่ายขึ้น แบบว่าเห็นผลเร็วจับต้องได้เนาะ
จริงด้วยครับ พอเห็นดอกเยอะๆ ก็รู้สึกดีใจฟูอะไรแบบนั้นเนาะ แล้วก็ยังมีเคล็ดการปลูกอีกนะครับ ได้ยินว่าต้องปลูกวันพุธ
มีเรื่องฤกษ์ยามเข้ามาเกี่ยวด้วยค่ะ แล้วก็คนปลูกด้วยนะคะ
อ๋อ คนปลูกก็สำคัญ
ค่ะ เขาเชื่อว่าควรจะเป็นคนที่มีคุณธรรม หรืออาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัว เพื่อแบบเสริมมงคลให้มากขึ้นไปอีก
ละเอียดเหมือนกันนะครับเนี่ย
ช่วยเสริมเรื่องเสน่ห์เมตตาความรักอะไรทำนองนั้นค่ะ
นึกภาพตามเลย พ่อค้าแม่ค้าสมัยก่อน ตั้งโปยเซียนไว้หน้าร้าน ดอกบานๆสวย
ใช่ค่ะ เห็นดอกบานสะพรั่งก็คงรู้สึกดีคิดว่าวันนี้ลูกค้าต้องเข้าร้านแน่ ๆ เลยอะไรแบบนั้น
ๆ มีกำลังใจค้าฉายเนาะครับ
ค่ะ แล้วก็มีเรื่องเล่าด้วยนะคะว่าถ้าเกิดออกดอก 8 ดอกพอดีเป๊ะในวันพระเนี่ย ให้อธิษฐานขอพรก็อาจจะสมหวังได้ค่ะ
โอ้มีความเชื่อซ้อนความเชื่อไปอีกนะครับเนี่ย และในมุมวิทยาศาสตร์ล่ะครับ เขามองโป๊ยเซียนยังไงบ้าง
ในทางวิทยาศาสตร์โป๊ยเซียนก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะ มีการศึกษาอยู่เรื่อย ๆ นะคะ อย่างในวารสารJournal of Ethnopharmacology
ครับ
ซึ่งเขาจะเน้นศึกษาพืชสมุนไพรตามภูมิปัญญาท้องถิ่น ก็พบว่าสารสกัดจากโป๊ยเซียนเนี่ยอาจจะมีฤทธิ์ต้านจุลชีพ แล้วก็ต้านการอักเสบได้
เฮ้ยจริงเหรอครับ
ค่ะ ที่สำคัญคือในน้ำยางขาวๆของเขานะคะ มีสารกลุ่มที่เรียกว่าไดเทอร์พีนอยส์
Diterpenoids
ค่ะ เป็นสารประกอบอินทรีย์ที่ซับซ้อนหน่อย พืชในวงเดียวกับโป๊ยเซียนมักจะสร้างขึ้น ซึ่งสารกลุ่มนี้มีฤทธิ์ทางชีวภาพ น่าสนใจหลายอย่างเลยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังศึกษากันอยู่ว่า เอ๊ะ จะเอาไปพัฒนาเป็นยาอะไรได้บ้างไหม
ฟังดูมีศักยภาพนะครับ แต่ว่าต้องย้ำเตือนกันดัง ๆ เลยตรงนี้ คือไอ้น้ำยาขาวๆเนี่ย
ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญมาก
มันมีพิษนะครับ ห้ามสัมผัสโดยตรงเด็ดขาดเลย เพราะว่าระคายเคืองผิวหนังมาก แล้วก็ดวงตาด้วย
ค่ะ เข้าตานี่อันตรายเลย
แล้วก็ห้ามรับประทานเด็ดขาดนะครับ โดยเฉพาะบ้านไหนมีเด็กเล็ก ๆ หรือว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยต้องระวังมากๆเลยครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นข้อควรระวังที่สำคัญจริง ๆ คือความงามประโยชน์ที่อาจจะมีก็มาพร้อมกับอันตรายที่เราต้องรู้เท่าทันด้วยนะคะ
ครับผม แล้วเรื่องการดูแลล่ะครับ ดูน่าสนใจขนาดนี้ ปลูกยากไหม
ก็จริงๆ แล้วไม่ยากเลยนะคะโป๊ยเซียนนี่ถือว่าดูแลง่ายมาก ชอบแดดค่ะ แดดจะจัดๆหรืออย่างน้อยก็ครึ่งวันเช้าไปเลย
ชอบแดดจัด
ค่ะ ส่วนเรื่องน้ำก็ไม่ต้องบ่อยประมาณ 2-3 วันครั้ง หรือรอให้ดินแห้งก่อนก็ได้ค่ะ ที่สำคัญมากๆ คือ ดินต้องระบายน้ำดี ไม่ชอบแฉะเลยนะคะ ถ้าน้ำขังนี่รากเน่าได้ง่ายมาก
ๆ อ๋อ ต้องโปร่งๆหน่อย
ค่ะ ปลูกในกระถางก็ได้ หรือจะลงดินเลยก็ได้เหมือนกันค่ะ
แล้วการตัดแต่งกิ่งบ้างก็ช่วยได้ใช่ไหมครับ เหมือนจะช่วยให้แตกยอดใหม่ ออกดอกดีขึ้น
ใช่เลยค่ะ การตัดแต่งช่วยกระตุ้นได้ดีเลย ความที่เขาดูแลง่าย ทนทานออกดอกเก่งนี่แหละค่ะ ก็เป็นอีกเหตุผลที่ทำให้คนนิยมปลูกกันแพร่หลายเนาะ
ครับ สรุปแล้วก็คือโป๊ยเซียนนี่เป็นมากกว่าแค่ต้นไม้ประดับจริง ๆ นะครับ มันเหมือนการผสมผสานกันอย่างลงตัวเลย ระหว่างเรื่องความเชื่อ ความเป็นสิริมงคล ที่ให้ความสุขทางใจ ให้ความหวัง
ค่ะ
กับอีกด้านก็คือ ข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ ที่มีทั้งเรื่องน่าสนใจ มีศักยภาพ แต่ก็มีข้อควรระวังด้วย
ถูกต้องค่ะ แถมยังปรับตัวเก่งดูแลง่ายอีกต่างหาก
ก็เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาต้นไม้สวยๆ ที่มีความหมายดีๆ มาปลูก
ค่ะก็คือว่า เอ๊ะ ความเชื่อเกี่ยวกับพืชมงคลเนี่ย มันดำรงอยู่คู่กับความรู้ทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ได้ยังไงนะ
อืม น่าคิดครับ
การที่พืชชนิดหนึ่งเนี่ยมันมีคุณสมบัติที่ส่งเสริมความเชื่อได้ดี อย่างออกดอกง่าย ทน สวยงาม แต่ในขณะเดียวกัน วิทยาศาสตร์ก็ไปเจอว่ามันมีสารที่อาจจะเป็นยาได้ แต่เอ้า ก็มีพิษร้ายแรงในตัวด้วยเหมือนกัน
ครับผม
ไอ้ความซับซ้อนตรงนี้มันสะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์เรากับธรรมชาติรอบตัวได้น่าสนใจมากๆเลยนะคะ
ครับ
อาจจะเป็นประเด็นให้เราไปลองสำรวจหรือขบคิดกันต่อได้นะคะ